สาวชุดดำสองคน โบกรถกลางดึก ขอให้ไปส่ง วัดเสมียนนารี เที่ยงคืนวันศุกร์ กรุงเทพยังไม่หลับ หลังปาร์ตี้กลางกรุง พีทขับรถกลับคอนโดผ่านแยกประชานุกูล จู่ๆ เขาเห็นผู้หญิงสองคนในชุดดำยืนอยู่ข้างถนนกำลังโบกรถ ไปวัดเสมียนนารีหน่อยค่ะ น้ำเสียงพวกเธอเบา เย็น และประหลาดจนเกินจะปฏิเสธ ตลอดทางไม่มีใครพูดอะไรอีก กระจกหลังสะท้อนแสงไฟวูบวาบ แต่ไม่เห็นเงาคนนั่ง พอถึงหน้าวัด พีทหันไปจะบอกว่า ถึงแล้วครับ เบาะหลัง ว่างเปล่า ใจหายวาบ พีทหันหน้ากลับไปทางถนน ร่างของผู้หญิงสองคนยืนขวางหน้ารถในระยะประชิด ใบหน้าเละ ซีด เขียว ดวงตาแดงฉาน มีคราบเลือดบนชุดดำ พวกเธอทั้งคู่กำลังยิ้ม พีทเหยียบเบรกสุดแรง แต่ทุกอย่างเงียบงัน ตั้งแต่นั้นมาทุกคืนวันศุกร์ พีทจะเห็นพวกเธอยืนรอที่เดิม ขอขอบคุณคุณว่าน เจ้าของเรื่องส่งเธอไปวัด ฝากติดตามคลิปถัดไป เพราะบางคนไม่ได้ขอให้ไปส่ง แต่ขอให้ไปจำ